ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า ดวงรายสัปดาห์นะครับของชาวลัคนาราศีมีน ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเก้า นะครับจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบห้า นะครับตุลาคม ชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวอังคารนั้นได้ถอยมาทับลัคนาราศีมีน ส่วนดาวพุธและดาวศุกร์นั้นนะครับคืออย่างนี้ดาวพุธเนี่ยเล็งลัคนาราศีมีนและดาวศุกร์กำลังจะมาเล็งลัคนาราศีมีนประมาณวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ศุกร์กับพุธนั้นเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับเป็นดาวคู่ธาตุกันซึ่งก็ให้ความหมายในทางที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ชาวลัคนาราศีมีนเองมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนและดาวเจ้าเรือนนั้นก็ได้โคจรอยู่ในภพที่สิบนะครับเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็อยู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ อธิบายมาถึงตรงนี้กำลังจะบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้น ดูเหมือนอะไรอะไรจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น นะครับจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างแต่อย่างนั้นเลยไอการเริ่มต้นของชาวลัคนาราศีมีนตรงนี้มีความจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นอย่างรอบคอบทีเดียว ดาวพฤหัสที่ไปลอยอยู่ในภพการงานตรงนี้นั้นได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีส่งผลให้นะครับชาวลัคนาราศีมีนจะมีพลังในการที่จะทำโน่นทำนี่หลายๆอย่างดาวอังคารที่ถอยหลังมาทับลัคนาราศีมีนนั้นนะครับเป็นการเดินถอยหลังของดาวอังคารเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสิ่งที่ดีงามความสำเร็จหรือการเดินทางต่างๆฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนชีวิตก็ยังจะมีความสำเร็จดี นะครับแล้วก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางด้วย ดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแสดงว่าชาวลัคนาราศีมีนจะมีเงินมีทองใช้ตลอดไม่ต้องกังวลนะครับเหตุผลเพราะว่าดาวอังคารที่ถอยหลังมาตรงนี้ที่บอกไปแล้วคือมันมาจากภพการเงินเรือนการเงิน แล้วดาวเจ้าเรือนลาภของคุณก็คือดาวเสาร์ก็โคจรไปลอยกลางฟ้าอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งได้เป็นเกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยคจะมีเงินมีทองใช้ตลอดขอให้สบายใจได้นะครับ
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
สิ่งที่จะเป็น topic สำคัญจริงๆของชาวลัคนาราศีมีนนั้นในสัปดาห์หน้านี้กลับเป็นเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวนะครับดาวพุธนะครับได้โคจรเป็นเกษตราธิบดีนะครับแล้วก็เป็นมหาอุดอยู่กับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำนะครับเล็งลัคนาราศีมีนอยู่ซินแสหมิงพยากรณ์ว่าท่านใดที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนนะครับคุณมีโอกาสจะเจอกับความรักนะครับหรือคนที่ดีที่เดินเข้ามาในชีวิตแล้วก็เด่นชัดมากๆเลยนะครับตั้งแต่วันนะครับ ทั้งสัปดาห์เออสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับแล้วก็พฤหัสนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับวันพฤหัสที่ยี่สิบสองศุกร์ที่ยี่สิบสามเสาร์ที่ยี่สิบสี่ เลยไปถึงอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าเป็นวันที่ดีมากนะครับจะส่งผลดีเรื่องความรัก ใครที่ยังโสดอยู่นะครับมีโอกาสที่หัวจิตหัวใจจะกลับมากระปรี้กระเปร่ากระดีกระดาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะครับจากดาวพุธกับดาวศุกร์ที่โคจรเป็นคู่ธาตุน้ำเนี่ยมันก็บอกเป็นในๆถึงความสบายอกสบายใจเป็นไปได้ว่าชาวมีนนะครับอาจจะได้เจอเจอใครสักคนหนึ่งซึ่งคบหากันแล้วทำให้คุณมีความสบายอกสบายใจมีความสุขในชีวิตแต่ว่าความรักของชาวมีนนะครับดาวศุกร์เล็งรักเนี่ยมันก็เป็นพินทุบาทด้วยก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเป็นความรักที่จะเกิดขึ้นของชาวมีนอาจต้องเป็นความรักที่ต้องเดินทางไปไปมาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดแต่ความรักนั้นจะดำเนินไปได้ดีฉะนั้นผมบอกกับชาวมีนว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ส่งผลดีนะครับในเรื่องของความรักอย่างมากส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับหลายสิ่งหลายอย่างก็จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามแบบฉบับของดาวพุธที่เดินเข้าเรือนเกษตรของตัวเองแล้วก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุด้วยก็จะยิ่งเสริมกันอย่างยิ่งแล้วก็สิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกให้ฟังอีกนิดนึงนะครับดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันเป็นดาวคู่ธาตุฉะนั้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนแล้ว จับพลัดจับผลูไปเจอความรักนะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องดีเกี่ยวความรักในสัปดาห์หน้านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เสริมกันดีทีเดียวมีโอกาสที่จะได้คบหากันไปได้ในระยะยาวๆนะครับเพราะต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมีนเป็นหนึ่งในลัคนาหนึ่งเลยที่ความรักโคตรแม่งส้นตึกส้นตึกอ่ะ <laughs> นะครับจริงๆนะฮะมันอะไรก็ไม่รู้ฮะชาวมีนเนี่ยเหมือนกับผ่านเรื่องจุกจิกยุ่งยากมาแล้วก็ นะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าดาวมันเพิ่งจะเริ่มขยับเดินดีขึ้นแต่เดี๋ยวมันก็จะย้ายของมันอีกนะมันไม่ใช่จะอยู่ตรงนี้ตลอดหรอกแต่ว่าภาพรวมๆในช่วงจังหวะตรงนี้มองในแง่มุมไหนนะครับชาวมีนน่าจะมีความแฮปปี้แล้วก็สบายอกสบายใจ ยิ่งขึ้นฉะนั้นในดาวพุธที่เดินถอยหลังมาอยู่ในเรือนคู่เนี่ย ไม่ได้ส่งผลเสียหายเลยกลับส่งผลดีกลับส่งผลให้ชาวลัคนามีนจะมีความสุขกับเรื่องความรักด้วยซ้ำขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
เมื่อมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจหรือชีวิตเจอกับปัญหาต้องการคำแนะนำชี้แนะแก้ไข ติดต่อกลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง hora เก้าสิบเก้า ไลน์ ไอ ดี โหราเก้าเก้า เพื่อขอคำปรึกษาติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันได้เลยนะครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล